หลายคนนะครับคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาซื้อไฟฉาย Black Diamond เลยเนี่ยทำไมถึงมีไฟเพิ่มเข้ามา3สีนะครับวันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าไอ้ไฟ3สีเนี่ยมันมีที่มาได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับผมนิกนะครับหลายคนนะครับคงจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเวลาซื้อไฟฉาย Black Diamond เลยเนี่ยทำไมถึงมีไฟเพิ่มเข้ามา3สีนะครับผมซึ่งก็คือไฟสีแดงสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับวันนี้นะครับเราจะมาไขข้อสงสัยกันว่าไอ้ไฟ3สีเนี่ยมันมีที่มาได้ยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก่อนอื่นนะครับผมต้องขอบอกเลยว่าดวงตาของเราเนี่ยมีความสามารถในการปรับโฟกัสแล้วก็ปรับแสงโดยอัตโนมัตินะครับผมเพราะว่าในจอประสาทตาของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์รับแสง rod cell นะครับผมซึ่งไอตัวเซลล์รับแสง rod cell เนี่ยเป็นเซลล์รับแสงที่มีความไวต่อแสงอย่างมากนะครับผมแล้วก็ใช้ทำงานในเวลากลางคืนนะครับผมหรือว่าในที่มืดนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับเราจะใช้แสงสีขาวในเวลากลางคืนเป็นส่วนใหญ่นะครับผมทำให้เวลาเราใช้ไฟแสงสีขาวนานๆเนี่ยตาเราจะเกิดอาการล้านะครับผมทำให้ มีการคิดค้นแสง3สีนี้เพิ่มเข้ามานะครับผมเพราะว่าเขาจะเอาไปใช้ใน ทางยุทธวิธีทางทหารนะครับผมแล้วก็ในการล่าสัตว์ตอนเวลากลางคืนนั่นเองนะครับเรามาเริ่มกันที่แสงแรกนะครับผมซึ่งแสงสีแดงเนี่ยในทางทหารเนี่ยจะใช้แทนแสงสีขาวนะครับผมเพราะว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยมองเห็นยากและก็ใช้ในการอ่านแผนที่ด้วยครับผมส่วนในการล่าสัตว์นะครับผมก็จะใช้แสงสีแดงเนี่ยไว้รบกวนสัตว์เวลากลางคืนนะครับผมทำให้สายตามันเนี่ยมองเห็นเรายากขึ้นนะครับผมแสงที่2นะครับผมก็คือแสงสีเขียวนั่นเองนะครับผมในทางทหารเนี่ยแสงสีเขียวเนี่ยจะช่วยแยกในการอ่านแผนที่ได้ดีขึ้นนะครับผมและแสงสุดท้ายนะครับผมก็คือแสงสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมในทางทหารเนี่ยก็คือจะใช้ไว้ส่งสัญญาณบอกฝ่ายของเราเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้หาวัตถุต่างๆในเวลากลางคืนได้ดีนะครับผมส่วนในการล่าสัตว์เนี่ยก็คือจะไว้ใช้ในการหาคราบเลือดเพราะว่าเวลาเรายิงไปแล้วเกิดสัตว์หนีไปเนี่ยเราก็จะได้ใช้ไฟเนี่ยส่องหาคราบเลือดนะครับผมก็ผ่านไปแล้วนะครับผมทั้งหมด3สีที่พูดมานะครับแต่ผมต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าการใช้ล่าสัตว์ในเวลากลางคืนเนี่ยบ้านเราเนี่ยถือว่ายังผิดกฎหมายนะผมแต่ที่เขาออกแบบมาเนี่ยเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยยังสามารถล่าสัตว์ได้ผมเขาก็ออกแบบมาว่าให้ใช้ในต่างประเทศคราวนี้นะผมมาถึงกีฬาวิ่งเทรลบ้างว่าเราสามารถใช้ไอ้แสง3แสงเนี่ยในกีฬาวิ่งเทรลได้อย่างไรนะครับผมซึ่งก่อนอื่นก็คือสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยก็คือสมมติเวลาเราวิ่งไปกับเพื่อนหรือว่าเจอคนที่รู้จักเนาะเราอยากจะทักทายเขาแต่ถ้าสมมติเราใช้แสงสีขาวเนี่ยหันไปทางเขาเนี่ยบางที หน้าเขาอาจจะมืดได้เพราะว่าแสงสีขาวเนี่ยมันค่อนข้างจ้านะครับผมแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ไฟสีแดงนะครับผมแล้วก็ค่อยๆคุยกันหรือว่าอีกทริคนึงก็คือใช้หาของในกระเป๋าเป้ของเรานั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเราหาของหรือว่าวัตถุใกล้ๆถ้าเราใช้แสงสีขาวเนี่ยมันค่อนข้างเขาเรียกจะสะท้อนเข้ามาในตาของเราได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ส่วนสีเขียวนะผมสีเขียวเนี่ยผมเคยใช้วิ่งตอนกลางคืนก็คือ สีเขียวเนี่ยมันจะสว่างกว่าสีแดงนะครับผมทำให้เวลาเราวิ่งเนี่ยเราสามารถมองเห็นทางได้ค่อนข้างกว้างกว่านะครับผมแล้วก็ส่วนสีฟ้าเนี่ย เอาไว้ส่งสัญญาณเวลาที่เกิดเราเป็นตะคริวเราต้องการความช่วยเหลือหรือว่าเราหลงป่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เปิดแสงสีน้ำเงินเนี่ยเป็น SOS นะครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับผมกับข้อมูลคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับแสง3แสงของไฟฉาย Black Diamond นะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสนใจก็สามารถ เข้ามาเลือกสินค้าหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ runnercart.com นะครับผมหรือจะทักมาทาง Facebook Line แอดแล้วก็ IG นะครับผมหรือจะโทรมาสอบถามเรื่องอุปกรณ์วิ่งนะครับผมรองเท้าวิ่งแล้วก็สนามวิ่งหรือว่าการบาดเจ็บต่างๆนะครับแล้วก็หรือว่าอยากทราบที่อะไรเนี่ยก็สามารถโทรมาสอบถามกับทางร้านได้นะครับเพราะว่าเว็บไซต์ runnercart.com เนี่ย เป็นมากกว่าร้านขายอุปกรณ์วิ่งหรือว่ารองเท้าวิ่งนะครับผมเพราะว่าเราคือเพื่อนของคุณนะครับผมเดี๋ยวก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ